อย่าไปใกล้หนูเลยใกล้หนูนะหนูฉีดยาแล้วหนูไม่ติด
นี่กล้องเขาอยู่นี่ เขามาทานอาหารที่นี่นะคะนั่งทานข้างๆหนูเลยให้คิดว่าเป็น เอฟ ซี น้องนะคะ
ขอบคุณครับไปทานข้าวนะ
เข้าไปถ่ายเข้าไปถ่ายได้ค่ะเข้าไปถ่ายรวมกันเลยค่ะเข้าไปรวมกันเลยค่ะ
ไปทานข้าวเออไม่โชคดีได้เจอกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่แม่
ขอบคุณยายทุกท่านขอบคุณพี่ด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่เขาก่อนเขาเรียกพี่อ่ะ
เขาเรียกแล้ว
นั่นแหละพี่อ่ะพี่ก็ไลน์แล้วเขาเรียก ขอบคุณครับขอบคุณครับด้วยนะครับ งานเราชิวๆครับใครเข้าออกสบายๆนะ ไม่มีตรวจบัตรนะ ไม่มีอายุไม่ถึงก็ไม่แต่อายุเกินนะ ไม่ใช่คนอื่นไงเราสงสารน้อง
ไปถ่ายไปถ่ายรวมกันได้เลยค่ะ
พูดถึงคนอื่น
ไม่เอาแล้วยายไม่เอาแล้ว
อะไรนะ
ยายจะออกแล้ว
อ่า
ยังตกลงไม่ได้
โอ้ยมีความสงบนะครับทุกท่านนะฮะ เราเขาเคลียร์กันก่อนนะ เราดูสถานการณ์หน่อยถ้าไม่ดีหนูวิ่งเข้าหลังร้าน อ่า
ยายเข้ามาให้หนึ่งพันนะคะก็เลย
ฮะ
เรียบร้อยไปเลย
ขอเพลงอะไร มาร้องเอง
กัน
ขอเพลงอะไร ฮะคือวอ
ชื่อบอ
เอาไง ร้องไงนะ
ยายทำไง
ไม่ได้หรือเปล่า เมาไม่ใจเมาเหรอ
ยายเมาแล้ว
เมาแล้วนะ
เปล่าเปล่า ยายจะหลับใจ
ไม่ได้ ใจเหนื่อย ฮะ ร้องเลยดีกว่าร้องต่อกันเลย
จบอะไรนะเพลงเร็ว เขามีเค้กกันด้วยเขามีเค้กด้วยใช่ไหม
ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้นะไม่รักรักไม่หรืออ่อน ครอบคลุมจนใจราวร้อน เปลี่ยนรักมันเปลี่ยนชุดนอนไม่นึกว่า จะมีอีกครั้งแก้แค้นให้ที่เพื่อนตายจะเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล ไม่รู้ลูกหรือแม่ชอบแบบนอกอะ รูปพรรณสันธานงามของหล่อน แน่นอนคอนิ่งตอนยิ้มนิ่มโน ส่วนสูงส งพอสมควร ถือพม่าในการเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชา
พวงของพี่นอมมา
ซ่อนเร้นเสือซ่อนลายจะเจอเธอที่ไหน
พวงของ พวงพี่นอมมา มันอยู่ด้วยกันนะไปไหน ก็มันอยู่ด้วยกันสองพวงอ่ะแล้วมันเอาไปเอามา
ลิขสิทธิ์ตลอดนะครับเรายื่นไมค์เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ
พวงพี่นอมหนูทำวางไว้ข้างบนเนี่ย
ขอบคุณครับ อันที่จริงผมนั้นยังฝักใฝ่ยังรักอะไรในบทรักอันยาวยวนไม่ตกใจ ไม่ตายก็จวนก็เปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม่ใจทางด่วนเธอเลรวนเรือลายซ่อนแล้วมันเสือซ่อนลายจะเจอเธอที่ไหน อ่าจับจ้องกันนะครับยื่นไมค์ต้องร้องนะฮะ อันที่จริงผมนั้นยังฝักใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันยาวยวนไม่ตามใจ ไม่ตายก็จวนก็เปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม่ใจทางด่วนเธอเรรวนเรือลายบอกไม่รู้ว่าอันตรายจะเจอเธอที่ไหน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ